เปิดเผยสูตรลับของทายาทปั๊มน้ำมัน PTT Station จากการเติมน้ำมันเป็นไลฟ์สไตล์ฮับที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ ในปัจจุบันการเติมน้ำมันไม่ใช่เพียงการเติมพลังงานให้รถยนต์เท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในการพักผ่อน จิบกาแฟพบปะเพื่อนและแม้แต่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการแข่งขัน แต่เป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับธุรกิจที่จะเชื่อมโยงบริการหลากหลายเข้าด้วยกันจนกลายเป็นไลฟ์สไตล์ฮับที่ทำให้การเข้าปั๊มเป็นมากกว่าการแวะพักแต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างเต็มรูปแบบทั้งร้านกาแฟคาเฟ่ร้านอาหารและพื้นที่ co-working space ที่ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการนานขึ้น การปรับตัวของธุรกิจในปัจจุบันเป็นสิ่งจำเป็นไม่ใช่เพื่อให้รอดแต่เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและสานต่อเจตนารมณ์ที่อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทายาทเจนสองของ PTT Station ที่สืบทอดธุรกิจครอบครัวกว่า สามสิบ ปีพวกเขามาบอกเบื้องหลังการบริหารงานที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารงานทั้งการดูแลควบคุมธุรกิจ และการปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้า แรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเขาเลือกเส้นทางนี้คือความรักพ่อและแม่ และความต้องการที่จะสานต่อธุรกิจที่พ่อแม่ทุ่มเทมาตลอด สามสิบ ปี และมีความโชคดีที่มีธุรกิจรองรับ และมีพ่อแม่คอยสนับสนุน บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ได้เรียนรู้ในช่วงแรกของการบริหารงาน เป็นการมีความขยันอดทนใส่ใจ และตั้งใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืน เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการดูแลควบคุมธุรกิจมากขึ้น โดยนำระบบ พี โอ เอส ออนไลน์มาใช้เพื่อบริหารจัดการยอดขาย และสต็อกแบบเรียลไทม์ทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบ และควบคุมมากยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องมีความใส่ใจในการใช้เทคโนโลยีนี้ด้วย พนักงานคือส่วนหนึ่งของครอบครัวธุรกิจจึงต้องมีความเป็นธรรมความเที่ยงตรงความใส่ใจ และความมีเมตตารวม ถึงสิ่งตอบแทนที่เหมาะสมที่เขาสามารถเอาไปดูแลตัวเอง และครอบครัวได้ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพนักงานทุกคนจะสร้างความอบอุ่น และความมั่นใจให้พวกเขาทำให้พนักงานสามารถทำงานอย่างมีความมั่นใจ และไว้วางใจในผู้บริหารได้ แนวคิดเห็นลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะเห็นเรา ที่ให้พนักงานสบตาและทักทายลูกค้าตั้งแต่แรกที่เห็นเป็นการเน้นย้ำเรื่องการบริการและให้ความสำคัญให้กับลูกค้า สถานีบริการน้ำมันเป็นจุดพักรถสำคัญของผู้เดินทาง และทำเลที่ตั้งของสถานีบริการน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญ ต้องมีพื้นที่กว้างขวางรองรับลูกค้าได้อย่างเพียงพอ ในอนาคตมีแผนที่จะปรับปรุง และพัฒนาพื้นที่ภายในสถานีเพื่อรองรับการร้านค้าพื้นที่เช่า และทัศนียภาพภายในสถานีให้มีความสวยงามเป็นสัดส่วนมากกว่านี้เพื่อรองรับความต้องการและความสะดวกสบายของลูกค้า PTT Station ได้รับรางวัลปั๊มร่มรื่น และได้รับการรับรองเป็น Green Station ที่มีต้นไม้ร่มรื่นมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สถานีแตกต่างจากปั๊มทั่วไป และช่วยให้เรารู้สึกร้อนได้น้อยลงในช่วงฤดูร้อน สถานีบริการน้ำมันรุ่งพิทักษ์ปิโตรเลียมยังมีร้านค้าที่เน้นขายของฝากท้องถิ่น เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในพื้นที่และให้ลูกค้าที่ผ่านมาได้เห็นว่าพื้นที่มีของดีๆและสิ่งที่น่าสนใจมากมาย การจัดพื้นที่ให้เกษตรกรอินทรีย์จากศูนย์ศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน เป็นการช่วยเหลือชุมชนสังคม และช่วยให้เกษตรกรมีรายได้อีกทางหนึ่ง ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพราคาเหมาะสมสดใหม่ ซึ่งเป็นการตอบแทนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเรา และช่วยให้ลูกค้ามีความสุขในการเดินทาง ตลอดระยะเวลา สิบ ปีพวกเราได้เห็นสิ่งที่พ่อทุ่มเททำเพื่อสังคมมาโดยตลอด จึงคิดว่าการทำธุรกิจและมีกำไรนั้น มาจากลูกค้าและลูกค้าภายในพื้นที่และควรนำกำไรไปทำประโยชน์สังคม เพื่อสังคม จะได้ยั่งยืน และพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เรายึดคำว่า ความสำเร็จคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดอยู่กับที่ เพราะถ้าเราหยุดอยู่กับที่เราก็จะไม่มีอาวุธ ที่จะสู้กับคนอื่นๆ และสำคัญที่สุดคือการพัฒนาการให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของเรารู้สึกสะดวกสบายมาครบจบทีเดียว การเดินทางของ PTT Station ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของธุรกิจเท่านั้นแต่เป็นการปรับตัวความขยันอดทน และการสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืนที่ก้าวไปพร้อมกับการดูแลคนชุมชน และสิ่งแวดล้อม สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้รุ่งพิทักษ์ปิโตรเลียมแตกต่างไม่ใช่เพียงการเป็นไลฟ์สไตล์ฮับที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ แต่เป็นการส่งต่อความตั้งใจที่อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับลูกค้าและทำให้ปั๊มแห่งนี้เป็นมากกว่าสถานีบริการแต่เป็นบ้านที่พร้อมต้อนรับและดูแลทุกการเดินทางของผู้คน